โฮมโปรเรื่องบ้านโฮมโปรคือคำตอบ
ที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งโพสต์ เฟซบุ๊ก อ้างว่าโดนตำรวจทำร้าย
อืม
แต่ตำรวจออกมาโต้กลับเลยนะคะบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแต่ว่าเพียงแค่จะไปควบคุมหนุ่มคนหนึ่งที่เมาคลั่งเสพยาอาละวาดดูนาทีที่ตำรวจเข้าไปชาร์จตัวหน่อยค่ะ
ครับ
เขาไม่ผิดนะครับ
เออเขาไม่ผิดไปช่างเขา
เขาไม่ผิดเขาไม่ผิดเขาไม่ผิด
อ่านั่งก่อนเรา
เขาไม่ผิดนะเขาไม่ผิด
อืมนั่งก่อน
เขาไม่มีสิทธิ์ตายเขาไม่ผิด
นั่งดีๆนั่งลงนั่งลง
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ตายเขาไม่ผิด
นั่งรถบ่ได้นั่งลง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 ไม่มีใครเขากลั่นแกล้งตามความจริง
โอเค
อืม
number one ค่ะนี่คือนาทีที่นายปีโป้ค่ะพี่ก๊อฟปีโป้อายุยี่สิบเจ็ดปีอ่ะพี่ก๊อฟว่าเขาปกติไหมอ่ะ
ครับ อืม
อ๋อแล้วสักพักหนึ่งก็โอ้โหเหมือนกับโวยวายอ่ะคุณผู้ชมนี่คือนาทีที่นายปีโป้โดนตำรวจเข้าชาร์จจับกุมหลังจากชาวบ้านแจ้งว่าปีโป้เมายาคลุ้มคลั่งอาละวาดโวยวายแต่นายปีโป้เอาคลิปเหมือนกับไปโพสต์หาว่าตำรวจทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะสุดท้ายในคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะคือเขาเหมือนกับมีการอ้างว่าโดนตำรวจ สี่ถึงหก คนรุมทำร้ายจนบาดเจ็บอะค่ะแล้วไม่มีคนเข้าไปช่วยลักษณะทำนองแบบนั้นเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาทีนี้พอมีเรื่องนี้ที่เขาโพสต์นี่คือภาพที่เขาโพสต์อ้างว่าตำรวจตีแต่ทีนี้คลิปนี้คือหลักฐานที่ตำรวจก็งัดมาโต้กลับเหมือนกันล่าสุดวันนี้ค่ะทางฝากฝั่งพันตำรวจเอกยศวัฒน์ผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นท่านออกมาชี้แจงแล้วนะคะท่านบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ข้อเท็จจริงฝั่งตำรวจเลยนะคือตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชายสติไม่ดีโบกเบกโวยวายจะทำร้ายตัวเองอยู่ที่หน้าตลาดจอมพลเมืองขอนแก่นพอไปตรวจสอบดูก็เจอนายปีโป้นี่แหละค่ะตอนแรกก็พยายามเชิญปีโป้มาที่โรงพักแต่เจ้าตัวขัดขืนมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ท่านยืนยันเลยว่าไม่ใช่การทำร้ายร่างกายอย่างที่นายปีโป้กล่าวหาแน่นอนทีนี้พอมาถึงโรงพักผู้กำกับบอกได้ว่าจริงๆแล้วปีโป้เนี่ยตอนอยู่โรงพักก็ไม่ได้หยุดคลุ้มคลั่งนะคะยังอาละวาดโวยวายสุดท้ายตรวจฉี่ปรากฏว่าเจอเป็นสีม่วงคุณผู้ชมมีสารเสพติดในร่างกายนะคะเอาเบื้องต้นหลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการดำเนินคดีทั้งเรื่องของยาเสพติดและก็เรื่องของการหมิ่นเจ้าพนักงานต่อไปเพราะว่ามีการโพสต์กล่าวหาตำรวจนั่นเองค่ะ
เขาไม่มีสิทธิ์ตายเขา